อยู่มันในน้ำเพราะว่ามีเขา
กราบสวัสดีค่ะนะคะแม่ตุ๊กนะคะตุ๊กนะคะ
ใช้ได้
My Life in Thailand วันนี้มาสัมภาษณ์นาซึ่งบ้านนาเขาอยู่ไม่ห่างจากบ้านแม่ตุ๊กแถวนี้จะเป็นป่ามะม่วงทั้งหมดสมัยก่อนนะคะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้าค่ะสวัสดีค่ะยิ้มเลยค่ะ
โอ้มันต้องวัดเหรอ
อายนะคะเดี๋ยวเราจะหันแม่แม่หันกล้องเข้าหานะเดี๋ยวปนาอายเดี๋ยวหันไปดูต้นต้นทุเรียนเอาเป็นเราจะถามไปเรื่อยๆเมื่อก่อนนะพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ป่ามะม่วงล้วนเลยใช่ไหมคะ น้าไม่ หูน้าไม่ค่อยได้ยินหรือเปล่า นี่ค่ะนะคะ นี่เป็นทุเรียนที่ปลูกสับหว่างกับมะม่วงเมื่อก่อนมะม่วงอะราคาค่อนข้างที่จะดีแล้วนะเขาก็ทำทำ ทำมาตลอดแล้วช่วงหลังๆนี้มะม่วงราคาตกมากใช่ไหมคะนะ ราคาน้าได้ทันไหมมะม่วงรอบปีนี้ได้ขายไหมคะมะม่วง
ใช่
ขายนะคะ
นี่ก็ได้ค่ายไปไล่ร้อยพัดไล่ร้อยห้าร้อยอยู่
อืม
ติดนึงมา
มะม่วงยังติดอยู่ตอนนี้ยังได้ผลประโยชน์
แต่อย่างบนยักษ์ตัดเจนะ
ใช่
ยังที่ได้อยู่
ตอน แล้วอาศัยร่มเขาด้วยค่ะก็ต้องก็ต้องรอให้เขาเข้าปีที่สี่นะก็น่าจะตัดเพราะว่าเขาต้องการพื้นที่แล้วค่ะถ้าเราถ้าเขาไม่ตัดถ้าเราไม่ตัดเขาก็จะไม่พุ่งออกด้านข้างนะคะเขาก็จะสูงสูงสูงอย่างเดียวนะคะนี่ค่ะการยกโคกของน้าเขาก็สวยด้วยนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะการมีมะม่วงการมีมะม่วงด้านข้างมันจะให้ประโยชน์กับเอื้อประโยชน์ให้กับ ต้นทุเรียนอย่างมากเลยนะคะเพราะว่าจะเป็นร่มเงาพื้นที่นี้ก็จะเป็นพื้นที่ราบบางที่ก็เป็นพื้นที่ลาดชันหน่อยมันก็จะดีต่อการระบายน้ำนะคะ <coughs> นะเขายกโครกทุกอันแล้วแล้วบางที่นะคะเขาบอกว่าไม่ให้ฉีด สารเคมีหรือสารยากำจัดวัชพืชแต่ว่าบางสวนเขาก็ฉีดไม่เห็นเป็นไรเลยค่ะนะคะนะพี่ชายของสวนพี่ชายแม่ตุ๊กก็เช่นเดียวกันแล้วก็วันนี้ก็มาของน้าเขาน้าเขาลองฉีดนะคะอันนี้ก็คือมันเป็นยาไม่ใช่ยาดูดซึมนะคะเป็นยาน็อกนะคะน้าเขาบอกไม่เป็นไรหรอกเห็นไหมคะนี่ค่ะโอ้โหอย่างสวยเลยค่ะอันนี้นะคะจะเข้าสามปีแล้วนะคะสองปีครึ่งนิดๆนะคะเห็นไหมคะโอ้โหนี่อย่างต้นนะคะสุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ <coughs> มาดูต้นนี้ โคกนี้เดี๋ยวนะเขาคงมาปลูกเสริมนะคะ มีแต่ต้นสวยๆนะคะตอนนี้นะเขาก็ฉีดไอ้มันมีลาสนิมขึ้นด้วยเป็นบางต้นนะคะแต่ว่ามันก็ต้องฉีดทั่วค่ะนะคะโอ้โหเป็นหางปลาทูเยอะเลยค่ะนี่เพื่อนๆนี่ค่ะกำลังแตกเต็มเลยค่ะแตกยอดนะคะ เอาเป็นว่าที่เราเห็นทุเรียนราคาแพงๆแม่ตุ๊กเข้าใจนะคะว่าทำไมถึงแพงเพราะว่าการการดูแลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยาก มะม่วงคิดว่าง่ายมันก็ไม่ได้ง่ายแต่ก็เล่นยาพอๆกันเพื่อนๆการที่เขาปลูกทุเรียนสับหว่างจากสวนมะม่วงเนี่ย มันจะได้ผลประโยชน์ก็คือเวลาเราเอ่อ ตอนเล็กๆใช่ไหมคะตอนเล็กๆของเขามันจะได้ร่มเงาพอได้ร่มเงาเสร็จ ผลประโยชน์ที่ได้ก็คือด้านข้างเนี่ย มันจะได้ ของมะม่วงนะจากมะม่วงที่จะได้ก็คือเขาจะฉีดฮอร์โมนบำรุงฮอร์โมนแล้วก็ยากำจัดหนอนเพี้ยค่ะของสวนมะม่วงนะคะสิ่งที่จะได้รับก็คือนี่แหละค่ะนะคะจะโดนฉีดไปด้วยเลยค่ะได้ไปทีเดียวแล้วก็ได้รับฮอร์โมนด้วยได้ปุ๋ยทางใบด้วยนะคะมันจะได้รวมๆกันไปเลยนะคะช่วงนี้นะเขายังไม่ตัดออกนะเห็นไหมคะมันจะมีต้นสวยๆเยอะแยะเลยค่ะนะคะ นะเขาอายที่จะพูดไม่ก็ เนาะเราก็เลยเออเข้ามาดูนะเขานะบอกไปดูได้เลยเนาะ นะคะ นี่ต้นนี้นะคะ สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ สองปีครึ่งไม่น่าเชื่อได้นะคะเพราะว่าสองปีครึ่งเพราะว่ามันสมบูรณ์นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะการใช้สวนมะม่วงให้เป็นประโยชน์นี่แม่ตุ๊กก็ มันสุดยอดมากเลยค่ะสุดยอดนู้นนะเขามีรถ รถแทรกเตอร์ขับไปบ้านนะคะ นะโอ้โหนะเขาตัดยอดแล้วนะคะอันนี้น่าจะอยู่ในเอ่อสองเมตร นะเริ่มตัดยอดเป็นการทดลองแต่ตุ๊กคิดว่ามันจะสวยมันจะสวยถ้าเราเริ่มตัดขนาดนี้แม่ตุ๊กคิดนะเพราะพื้นที่ของบ้านแม่ตุ๊กมันจะเป็นพื้นที่ในลักษณะดินร่วนปนทรายนะคะ ดินโขดหินดินเหนียวก็มีเป็นบางที่นะคะแต่บางที่ก็จะเป็นดินร่วนปนทรายมันก็จะ เสี่ยงต่อการโค่นล้มเวลาต้นสูงมากอันนี้ยังไม่ได้ตัดยอดนะคะเพื่อนๆ ถ้ายังไม่ได้ตัดยอดต้นของเขาจะเป็นลักษณะทรงฉัตรอยู่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะนะเขาจะเลือกตัดเป็นบางต้นเพื่อทดลองทดสอบดูค่ะของการแตกกิ่งนะคะ หุยต้นนี้อ่ะ อันนี้เขาตัดยอดไปครั้งหนึ่งก็สวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ นะตัดยอด เออต้นนี้สวยนะคะเห็นไหมคะดูการแตกยอดของเขาเพื่อนๆค่ะสุดยอดมากๆเลยค่ะนะคะ นู่น นู่นค่ะ อันนี้ตัดไปแล้วมาดูค่ะมาดูนะเขาตัดยอดนะคะตั้งแต่ได้อ่าสองเมตรนะคะ นี่ เห็นไหมคะตัดยอดมันจะทำให้กิ่งแขนงด้านข้างเนี่ยนะคะ แตกกิ่งดีค่ะออกไปด้านข้างดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวนาเขาก็ต้องมานั่งรีไอ้กิ่งกิ่งเล็กๆแขนงเล็กๆนะเขาพูดนะคะมาดูราสนิมลักษณะราสนิมที่เห็นนะคะเพื่อนๆมันเหมือนสนิมเลยค่ะเห็นไหมคะเหมือนจุดสนิมขึ้นบนบน ใบของเขานะคะใบของทุเรียนนะคะ น้าเขาก็ใส่ปุ๋ยอะไรเราไปดูกันเลยค่ะแล้วก็มีอะไรบ้างที่น้าเขาใส่เป็นประจำนะคะ โอ้โหราสนิมค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะราสนิมเกิดขึ้นให้เห็นเป็นสีสนิมเลยค่ะที่เขาบอกว่าราสนิมราสนิมเป็นอย่างนี้นี่เอง เนาะ ก็ฉีด ฉีดเนาะ อืม นี่ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูปุ๋ยกัน นะคะ นะเขาปลูกประมาณไม่ถึงร้อยต้นนะคะเพราะเป็นการทดลองเพราะว่า สามีอยากปลูก ภรรยาไม่อยากปลูกเยอะเพราะว่ากลัวมันไม่ได้ผลผลิตนะคะ กลัวไม่ได้ผลผลิต แต่แม่ตุ๊กคิดว่าต้องได้แน่เพราะต้นสมบูรณ์ นะต้นสมบูรณ์ไปดูปุ๋ยของน้าที่น้าเขาใส่กันไปดูเลยค่ะ ดูอีก้อง น้าเขาไปฉีดยากำจัดวัชพืชมานะคะ นี่ค่ะไปดูกันปุ๋ย มะม่วงผลผลิตก็ไม่ค่อยดีก็พอได้พอได้เพื่อเป็นค่าครองชีพไปเนาะแต่ไม่ได้ เป็นการหมุนเวียนไปยิบซ้ำเพื่อการเกษตรนี่ค่ะ ใส่ลงไปด้วยนะคะเพื่อให้รากแล้วก็ป้องกันเชื้อรารากเน่านี้เหมาะมากเลยค่ะ นะคะแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์นะคะปุ๋ยนะเขาใส่ปุ๋ยอินทรีย์ด้วยนะคะหก สามสามนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะนะคะ โอเคค่ะวันนี้พามาเที่ยวชมสวนทุเรียนในป่ามะม่วงกันนะคะสองสองสวนเลยอยู่ในที่เดียวกันสวนมะม่วงกับสวนทุเรียนนะคะ อีกไม่กี่ปีเดี๋ยวเราจะได้มาชมผลกันละอีกประมาณ สองปีปะเนาะอีกสองปีเดี๋ยวเราจะได้กินผลกันแล้วมั้งเนี่ยนะคะโอเคขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ นะเขาอายค่ะ เราก็มาพบด้านข้างของแกนะคะนะนะเขาก็มีบ่อบ่อนี่ก็คือเป็นบ่อเลี้ยงปลาไปด้วยแล้วก็ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ด้วยค่ะเพื่อนๆในน้ำมีปลาด้านบนก็เป็นพืชทางการเกษตรเนาะนะคะแกก็จะมีด้านในก็จะเป็นทุเรียนด้วยค่ะแล้วก็มะม่วงที่ทุกเข้าไปถ่ายนะคะด้านข้างนี้ก็นะคะนี่ก็มีฝรั่งด้วยฝรั่งนี่ดกมากเลยนะแต่นะเขาไม่ได้ห่อหรอกค่ะนะคะ มีเวลาห่อเลยนะคะดกมากจริงๆค่ะนะคะ นี่ค่ะ นะคะ นี่นะเขาใช้น้ำในคลองในบ่อนี้นะคะเพื่อลด พืชทางการเกษตรก็จะเป็นมะม่วงด้วยแล้วก็ทุเรียนนะคะ โดยเฉพาะทุเรียนค่ะนะคะนะเขาให้เป็นพิเศษนะคะด้านข้างนี้นะเขาก็ปลูกไปนะคะนี่ค่ะนะเขาบอกว่าอันนี้ก็ปลูกนะสองปีอืมเกือบสองปีแล้วนะคะเนี่ยค่ะเหมือนบ้านแม่ตุ๊กเลยค่ะนะคะแต่ว่าบ้านแม่ตุ๊กจะยอดเขียวกว่านี้นะคะนี่ค่ะนะคะโคนต้นก็เท่ากันกับบ้านแม่ตุ๊กนะคะ อืมแต่แม่ตุ๊กบ้านแม่ตุ๊กมันสีเขียว นะเขาบอกว่ามันมันอยู่ที่ดินด้วย นะคะ ปลูกพร้อมกันโตไม่พร้อมกันแต่ว่าเจริญเติบโตช้าหน่อยนะคะตรงนี้จะเป็นลักษณะดินเหนียวนะคะเพราะเป็นดินก้นคลองค่ะนะเขาบอกนะคะปลูกพร้อมกันโตต่างแตกต่างกันมากเลยค่ะ นะเขาซื้อดินนะคะมามายกโคกเอาไม่ได้เอาดินใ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 นพื้นที่ของมะม่วงโดยตรงนะคะอืมเขาซื้อดินหน้าดินจากที่อื่นในกลางไร่กลางนาเวลาเขาจกบ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขับเข้ามาแล้วก็มาเทเดี๋ยวตุ๊กจะพาไปดูดินเนาะนะคะ เป็นหน้าดินนะคะเวลารถแมคโครเขาขุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะเขาก็จะซื้อมามาเกลี่ยมากองไว้อะค่ะนะคะนะคะอย่างพวกโคกพวกนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ นี่นะเขา มากองกองไว้เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเป็นกองกองเนี่ยค่ะเห็นไหมคะเป็นกองดินเนี่ยค่ะนะเขาซื้อหน้าดินมามาวางนะคะ นี่ค่ะ อย่างนู้นด้วยค่ะ นู่นเห็นไหมคะ นี่ค่ะนะเขาจะมาเทเป็นกองเป็นกองคันดินไว้ประมาณ อ่า สองหนึ่งคันรถก็ได้สองสองสองที่นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นะคะมาเทกองไว้ค่ะ นะคะหน้าดินก็จะเป็นหน้าดินลักษณะมันจะร่วนซุยเนาะนะคะ นี่ไปอย่างนี้เลยค่ะแล้วเราจะเห็นได้ว่าใต้พื้นของของทุเรียนเนี่ยนะคะใต้พื้นของทุเรียนเนี่ยจะมีผงขาวๆโรยอยู่นั่นก็คือยิปซัมนะคะยิปซัม เพื่อป้องกันโรคเชื้อราในดินโรครากเน่าโคนเน่าของทุเรียนนะคะของพืชนะคะยิปซัมนะคะ ดีต่อพืชค่ะนะคะแล้วก็เป็นลักษณะอินทรีย์ด้วยค่ะเพื่อนๆนะคะดีค่ะพืชต้องการ ถึงแม้ว่าดินจะแตกต่างกันนะคะแต่ว่าเรายังจะเห็นพัฒนาการของเขา ออก ยอดแล้วนะคะนะคะ มันจะช้าหน่อยแต่ว่าแม่ตุ๊กคิดว่า ถึงจะช้าแต่ว่าความคงทนและแข็งแรงต่อ การโดนพายุแม่ตุ๊กว่าต้นพวกนี้ เขา อยู่ได้ดีกว่า นะคะ เขา รากของเขา จับพื้นได้ดีกว่านะคะเวลาเจอลมแรงๆพายุพัดจะไม่โค่นง่ายๆเพราะพื้นดินของเขาเป็นลักษณะดินเหนียวนะคะ นี่ค่ะนะเขาเพิ่งเอารถไปฉีดยากำจัดวัชพืชแล้วค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะอันนี้คือต้นเล็กนะคะอันนี้ก็ต้นเสริมนะมาปลูกเสริมไปนะคะ ต้นใหญ่ของเขาที่แม่ตุ๊กถ่ายไปแล้วเนาะเพื่อนๆในบ่อเดี๋ยวแม่ตุ๊กจะพาไปดูปลาในบ่อนะคะไปดูกันเลยค่ะ สัมภาษณ์น้าเขาน้าเขาอายนะคะ เราไม่ได้คุยกัน เหมือนญาติทุกคนที่อยู่ปากคายนะคะคนที่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งอันนั้นคือญาติกันมาดูปลากันเลยค่ะ ปลาในนี้เป็นปลากินพืชค่ะเหมาะมากเลยค่ะในการใช้น้ำอุ้ยปลา ปลาปลา ดูค่ะ อุ้ยปลากินพืชน่าเลี้ยงมากเลยค่ะเพื่อนๆกินผักบุ้งนะเขาเพิ่งโยนไปเมื่อตะกี้นี่ค่ะเห็นไหมคะต่อกินใหญ่ปลาตะเพียนค่ะ โอ้โห อย่างเยอะเลยค่ะ ของไส้ไก่บ้านแม่ตุ๊กก็น่าจะเลี้ยงนะคะร้อยสามีกับต่างประเทศก่อนเดี๋ยวแม่ตุ๊กจะเลี้ยงในคลองไส้ไก่ปลาตะเพียนจ้า เหมาะมากเลยค่ะ นู่นน่ะ ปลากินพืชนะเนี่ยอืมอยากเลี้ยงอ่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะฝากเพื่อนๆเป็นกำลังแรงใจให้แม่ตุ๊กด้วยนะคะครั้งหน้าเดี๋ยวเราไปชมไร่อื่นๆกันแล้วก็ไปสัมภาษณ์กันหวังว่าเจ้าของที่เจ้าของบ้านเจ้าของไร่เขาจะพูดทักทายกับเรานะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้ก็ขออนุญาตกาปลาค่ะนี่ค่ะ